สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม เล่นโบสิก ไม่ได้เปิดไมค์ไว้เว้ย ตกใจนึกว่าเปิดไมค์ไว้ เห็นหันมามองแบบหล่อๆ เออ skill เพื่อเรียกคืน เพื่อเรียกคืนเหรอ โอ้ ล็อกตรงนู้นให้เพื่อนนะ โอ้โห ล็อกแต่โดนเอง ยิงไม่โดนเลยสักนัด ปืนนี้ออกแปลกๆ นะ
He's uh one H P.
โอ้ เอาแปลกๆนะเกมนี้
Crossfire, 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 crossfire.
คนนี้คนไทย
Says you can uh see here. Yeah.
จื้อจื้อฝั่งนู้นมีตัวอันตรายอยู่อะ
Ninety.
ในตี เอ๊ะ เฮ้ย
Nice one.
เคี้ยวเป็นมีดเฉยๆเป็นพัดเลยนั่นน่ะ ที่แท้เป็นพัดเหรอ กดตัวไหนอะดู ไอ ตกกระใจเพื่อน
Oh. What the fuck?
ถึงเออ
Save, save, save.
โอเค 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 คนนี้คนไทย เราจะเปิดไมค์คุยกับเขาดีไหม แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะ เปิดไมค์คุยกันปุ๊บนี่เขาจะเริ่มไม่ชอบเลย บางคนนะ โดนหมดทุกอย่าง โดนหมดทุกอย่าง โดนอะไรได้ขอโดน
Huh?
โอ้โห ขวาก็มาหน้าก็มี เอาอะไรก่อนดี อ่ะ เราจะมีสมาธิก่อน สมาธิกับตัวหนึ่ง ตัวเดียว ทางเนี้ยมันเฝ้า แต่เพื่อนไม่ควรมาทางนี้
What were you reload? Oh.
มีคนหัวร้อน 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 เราจะไม่พิมพ์เราจะไม่พิมพ์เราจะไม่พิมพ์ ถ้าเราพิมพ์ไป เขา
Come see. Come, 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 come.
อะไรเฟิงซี หนังการ์ตูนเหรอ อ่ะเราจะไม่ยอมเพื่อนบุกทางนู้นเดี๋ยวล่อให้ทางนี้
We just fight K J. Don't smoke first, okay? Chilling. K J pushing and kill him. Easy. What the?
ใครดูใครดูมีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน หรือว่าเขาจะกาวเขาจะหัวร้อน ถึงกับถอนหายใจ คืนปืนได้ไหม ยิงโดนได้ไงวะ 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 เป็นหัวตึบเลย เป็นหัวตึบเลยยิงโดนได้ไงวะ ตาบอดแล้วยิงยิงโดน เทพเจ้าตาบอด เอาฟิวชั่นกลายเป็นโอเมน ใช่โอเมนปะวะชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละเมนเมน โดน แสงแบบนี้เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหน เออ
Can you uh search? Can you get up
แหมยิง ขนาดนั้นเขาก็รู้อยู่แล้ว
and revive someone? Oh no. Nice. Oh my god.
แม่ง
Can rotate, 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 rotate. Sir, please, please, please. Run, run, run.
โลตัสโลตัส ขึ้นไงอะ ขึ้นไม่ได้เหรอตรงนี้
Nice one.
ขึ้นไม่ได้เหรอตรงนี้ <laughs> มีคนเล่นเดียวหัวร้อน <laughs> ผมก็เล่นปกตินะ <laughs> ไม่มีอะไร
Request.
เอ้ยไม่มีด่า ดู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 เข้าไปเข้าไปฝั่งนู้นดู อย่างนี้โดนหมุดแน่ แล้วทำไมถึงไปวางด้านใน วางแบบที่โล่งๆก็ได้มั้ง เพื่อนก็คุ้มกันแทบเป็นแทบตายอยู่แล้ว <laughs> อุ้ยข้างบนนั้นดอกบัวสีชมพู สวยยิ่งนัก มองแล้วซะอยากได้มันมาครอบครองเลยเชียวว่าไปนั่น อู้รากบัว พูดถึงก็หิวรากบัวเชื่อม แล้วก็ลูกตาลลอยแก้วอุ้ยของอร่อยทั้งนั้นเลย อะจ้า ว้า ว้า โอ้โห ว้าจ้า
How? What? Best? How? How? How can you do that? Oh my god.
ตาย แห่ก่อนคนแรกยังจะ
Oh. Oh.
ชอบตรงที่แห่ก่อนคนแรกแล้วแบบ
Bank, uh, last one on C. Can can go A fan. Get O B. Oh no.
อะไร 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 มองหน้ามีอะไรหรือเปล่า
โอ้ย ไม่มีครับฟู่
มีเองหัวเราะอยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ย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 
โดน
ที่หัวเราะเมื่อกี้หัวเราะไอ้ฟินิกซ์เขาฟินิกซ์เขาเล่นโอดินแต่เขายิงนั้นไม่โดนเลย
ฝั่งนู้นก็มีอูเมนนะ เวลาสิบวิหนึ่ง
อุ้ยตาบอด
สอง ดันฟุกยิงโดนสองตัวเลยนะประเด็น <coughs> ให้ตายเถอะ
เอิ่ม
โอ้ระเบิดอยู่กับเราเวรละ ทิ้งให้เพื่อนก่อนใช้ไม่เป็น <laughs> น้องไม่มีทางซื้อปืนกันเหรอ
ขอบคุณครับ
ให้ตายเถอะขอความช่วยเหลือก็ได้มั้ง
<laughs> อมจี
ถ้าเป็นทางแคบๆเงี้ย พอได้
เฮ้ยวิป
โอ้โห ยิงโดนสามนัดไม่แห้ง ยิงแค่เคาน์เตอร์นั่นแหละ มันแค่คล้ายๆแตกต่างกันตรงที่ว่า ยิงไม่แห้ง <laughs> ยิงไม่ตุย นั่นแหละแตกต่างกันเอ้ยไม่ค่อยแตกต่างก็คือยิงไม่ตุย จะเหลือแม่งตีดหนึ่งยิงไม่ตุย บอกนี่สลับฝั่งแล้วใช่ครับ ทีนี้สุดท้ายสลับฝั่ง
โอ้ เลดอินไซด์
เจ้าของจากระยะแล้ว โอเค ถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ใช่เปล่าใช่เกมนี้ไหมเนี่ย